ให้คุณ
สำหรับใครที่อยากจะตัดคลิปสมมติว่าเป็นคลิปของเรานะคะ
นะเข้าใจปะ คนที่ส่งลิงก์ให้คุณเนี่ย
แล้วมีแผ่นเสียง
เขาให้โอกาสคุณ
ถาจะตัดคลิปจากแผ่นเสียงนะคะ
โอเคไหมค้รับส่วนคนที่จะสอนคุณเนี่ยคือผมแล้วก็พวกผู้นำทั้งหมดที่จะแบ่ง
เราก็จิ้มแผ่นเสียงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ มันจะขึ้นมาแบบนี้แล้วก็มาใช้เสียงนี้ใช่ไหมคะ
เป็น PN แล้ว ทำยังไง step ต่อไป จด
ใช้เสียงนี้
นะ step ต่อไปทำตามนี้
เนี่ย พอรู้วิธีการใช้แผ่นเสียงละใช้เสียงนี้นะคะ
โอเคไหมครับ หนึ่ง
เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่งนะ
เข้ากลุ่ม mindset
แล้วแต่เครื่องอินเทอร์เน็ตของเรานะคะ
นะ
พอจะใช้เห็นไหมคะมันจะขึ้นมาว่าจำนวนเวลาตรงนี้ทีนี้ตรงนี้มันจะมี คำว่าอัปโหลดใช่ไหมคะตรงนี้จะมีคำว่าอัปโหลดเนาะ พอจะเจอคำว่าอัปโหลด เราก็จะเอา ที่โหลดหรือเราจะเอาจากเอฟเฟกต์เป็นรูปภาพ กรณีนี้เราจะเอาจากอัปโหลดที่เป็นคลิปที่ส่งให้ นี่สมมติว่าจะเอาคลิปนี้ เป็นเสียงจากแผ่นเสียงแต่จะเอาคลิปนี้นะคะเราก็จิ้ม เลือกรูปภาพแล้วก็ กดถัดไป นี่นะคะถ้า
เป็น PN แล้วทำยังไง
ทีนี้
step
เวลาเราจะให้สั้นๆ
ต่อไป จด นะ
เพราะว่าคนชอบดูสั
step ต่อไปทำตาม้นี้
นๆเราต้องการปริมาณผู้ติดตามก่อน
โอเคไหมครับ
มันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้คำว่าแก้ไขให้สังเกตดูแถบนี้นะ
หนึ่ง เข้ากลุ่ม
เห็นไหมคะคำว่าแก้ไขบันทึกหรืออะไรเนี่ยจะอยู่นี้ใส่ข้อความอยู่ตรงนี้แต่มันจะเจอสัญลักษณ์นี้ค่ะ
mindset นะ จดนะ หนึ่งเข้ากลุ่ม mindset ทำตามอย่างเคร่งครัดนะ
ถ้าไม่มีคำว่าแก้ไขให้เจอสัญลักษณ์
เข้าใจไหม
เรา ลองจิ้มเข้าไปดูได้นะเพราะว่าแต่ละ
นะ
ช่องทางของแต่ละคน TikTok ของแต่ละคนจำนวน
ทำตามอย่างเคร่งครัดถ้าคุณอยากจะให้ผมสอนผมเรียนถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จรายได้หลักล้าน
เขาให้มาไม่เท่ากันเขาก็จะซ่อนอยู่เราทดสอบด้วยการจิ้ม
นะไม่ต้องไปสนใจคนที่ส่งลิงก์ให้
ในช่องนี้เห็นไหมคะเราก็มาเลื่อนตัดคลิปได้ เรามาเลื่อนตัดคลิปได้เราจะเห็นกรรไกรอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะกรรไกรตัวนี้เราก็จิ้มมาที่กรรไกร พอจิ้มมาที่กรรไกร แล้วก็จะเห็นคำว่าแบ่ง คำนี้นะ กรรไกรแล้วก็แบ่งแล้วก็เนี่ยค่ะพอแบ่งปั๊บมีกรรไกรแล้วก็แบ่งตรงนี้เลยคือจุดที่เราจะจิ้ม นะคะ แล้วก็มีถังขยะเขาเรียกว่าลบแล้วก็จิ้มลบ เห็นไหมคะคลิปจากยาวๆก็เหลือแค่11วิตรงนี้ค่ะ เอาแค่11วิหรือเอาจะยาวหรือจะสั้นแล้วแต่เราถ้าตรงนี้ไม่ชอบเราก็มาที่คำว่าแก้ไขเป็นรูปกรรไกร นะพอรูปกรรไกรแล้วเราก็จะใช้คำว่าแบ่งตรงนี้นะมีคำว่าแบ่งจะแบ่งส่วนไหนจะเอาข้างหน้าหรือจะเอาข้างหลัง ได้หมดนะคะมาจิ้มที่รูปภาพ นี่ค่ะ อันไหนที่มันเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือ จะลบสมมติว่าเราจะลบ เราจะเอาแค่ท่อนนี้ นี่ค่ะเราจะเอาท่อนแค่นี้ตัดได้อีกนะ แล้วก็ลบไปอีก นี่ค่ะ มันก็จะสั้นๆนะคะเหลือแค่1เหลือแค่4วิเห็นไหมคะ จากคลิปยาวๆเนี่ยเราสามารถทำได้หมด ทีนี้ก็ไปบันทึกเนี่ยค่ะ กดบันทึกได้เลย
เป็น PN แล้ว
แล้วก็มาใส่พิมพ์ภาพพิมพ์ข้อความใส่สติกเกอร์
ทำยังไง step ต่อไป จด เป็น PN แล้ว
เพิ่มตรงนี้ได้หมดนะคะ
ทำยังไง step ต่อไป
ลองจิ้มเข้าไปดูสติกเกอร์ถ้ามีสัญลักษณ์บวกแบบนี้
จด เป็น PN แล้ว ทำยังไง step
เราก็เอาภาพมาใส่ได้เลย
ต่อไป จด เป็น PN แล้วทำย
จิ้มไปบวกตัวนี้แล้วก็เพิ่มภาพได้ ลองเล่นดูนะ
ังไง step
ลองฝึกเล่นดูค่ะเอาคลิปสั้นๆ
ต่อไป จด เป็น PN แล้ว
ถ้าเราไม่มี
ทำยังไง step
เวลาก็แค่ตัด
ต่อไป จด
แล้วก็โพสต์
เป็น PN แล้ว
ทำได้เลยนะคะ
ทำยังไง step
เพราะมันมีคลิปให้แล้ว
ต่อไป จด
คลิปนี้ก็มีความยาวแค่เพียง
เป็น PN แล้ว ทำยังไง step ต่อไป
4 วินาทีเองเนี่ยค่ะเนี่ยมันก็วนไป
จด เป็น PN แล้ว
แล้วคนก็จะกลับมาดูซ้ำทำยังไงให้คนเปิดภาพการเห็นแล้วมีโอกาส
ทำยังไง step ต่อไป จด เป็น PN แล้ว ทำยังไง step ต่อไป
ที่จะ
จด
เพิ่มผู้ติดตามได้สำหรับผู้ติดตามน้อยๆเอาแบบนี้ก่อนนะคะ
เป็น PN แล้ว ทำยังไง step ต่อไป จด
ใช้วิธีการแบบนี้
เป็น PN แล้ว
ถ้าไม่เอาเราก็ออกไปได้นะคะนี่
ทำยังไง step ต่อไป จด
จิ้มลูกศรถัดออกไป
เป็น PN แล้ว ทำยังไง
ละทิ้ง ลองทำดูนะคะ